ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ป๋วยเรียนจบปริญญาเอกทางเศรษฐศาสตร์ เป็นด็อกเตอร์หนุ่มที่เลือกเข้ารับราชการแทนการทำงานกับเอกชนที่จะมีรายได้สูงกว่า ป๋วยให้เหตุผลในภายหลัง ว่านอกจากจะเกิดเมืองไทย กินข้าวไทยแล้ว ยังได้รับทุนเล่าเรียนรัฐบาลไทย คือเงินของชาวนาชาวเมืองไทยไปเมืองนอก แล้วผูกพันใจว่าจะรับราชการไทยด้วย ในยุคที่เศรษฐกิจเพิ่งฟื้นตัวจากสงคราม ด็อกเตอร์หนุ่มจากเมืองนอกแสดงบทบาทอย่างโดดเด่น ในการเข้าช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชาติ และเพียง สี่ ปีจากตำแหน่งเศรษฐกรกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ด็อกเตอร์ป๋วยก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย แม้ว่าความสามารถและความซื่อสัตย์ จะทำให้ชีวิตราชการเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่การปฏิบัติงานที่ไม่ยินยอมทำสิ่งไม่ถูกต้องตามคำสั่งของผู้มีอำนาจในยุคนั้น ได้นำความยุ่งยากมาให้อย่างปฏิเสธไม่ได้
เป็นรองผู้ว่าการอยู่ไม่ถึงปีครับก็ทะเลาะกับเผ่าศรียานนท์นะครับเรื่องพิมพ์ธนบัตรเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยท่านก็เลยคิดจะลาออกจากราชการตั้งตอนนั้นนะครับทีนี้ก็ นายท่านเนี่ยพระบริพันธ์ยุทธกิจซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหม่อมหลวงเดชสากรพวกนี้ก็ขอให้ท่านอยู่ก็หมายความให้สับหลีกซะ ส่งท่านไปเป็นที่ปรึกษาการเศรษฐกิจการคลังทั่วทั้งยุโรปเลยนะครับเป็นตำแหน่งพิเศษตำแหน่งตั้งให้ท่านโดยเฉพาะมีสำนักงานอยู่ที่อังกฤษตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนอังกฤษอยู่ก็ได้ไปคุ้นเคยกับท่านที่นั่น
หลังการรัฐประหารของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในปี สองพันห้าร้อยสอง เป็นช่วงเวลาที่นายป๋วยอึ๊งภากรณ์ มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของชาติอย่างมากที่สุด เมื่อได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังพร้อมกันถึงสามตำแหน่ง เป็นผู้ควบคุมนโยบายการเงิน การคลัง และงบประมาณของชาติ ขณะที่มีอายุเพียง สี่สิบสาม ปี และ สิบ ปีเศษนับจากนี้ เป็นช่วงเวลาที่นายป๋วยได้สร้างผลงานพัฒนาประเทศไว้ได้มากที่สุด สิบสอง ปีในตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นยุคที่ธนาคารกลางของชาติปลอดจากอำนาจทางการเมืองมากที่สุด เป็นช่วงที่เศรษฐกิจของไทยมีเสถียรภาพ และมีอัตราการขยายตัวต่อเนื่องเป็นประวัติการณ์ รางวัลแม็กไซไซสาขาบริการสาธารณะ ที่นายป๋วยอึ๊งภากรณ์ได้รับในปี สองพันห้าร้อยแปด ได้ประกาศเกียรติคุณยกย่อง ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการขยายตัวเป็นนายธนาคารดีเด่นคนหนึ่งของโลก